สบายดี พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน ขณะนี้บ่าวแดงยืนอยู่ ริมถนนพระรามสี่เนาะครับ เฮามาชมโครงการ แสนล้านนะครับของ เอกชนไทย สร้างได้ยิ่งใหญ่ดีครับ โครงการ OneBangkok นั่นเองครับ อันนี้คือทางลง เอ็ม อาร์ ที นะครับ สถานีลุมพินีนะครับ สถานีลุมพินีชั้นใต้ดินครับสีทะลุไป OneBangkok ได้เลยครับ อันนี้เฮาอยู่ข้างบนนะครับ อันนี้คือทางขึ้นรถวีลแชร์ เพื่อไป ทางลงสถานี เอ็ม อาร์ ที ยิ่งใหญ่สุดยอดอีหลีครับ การลงทุนของเอกชนไทย ที่เอาเนื้อที่ข้างหน้า มีมูลค่าหลายๆมาเฮ็ดสวนหย่อม มีพื้นที่สีเขียวบริเวณหน้าโครงการเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็เปิดแล้วครับโซนด้านหน้า โซนด้านหน้าติดถนนพระรามสี่ เปิด ให้ ประชาชนได้เข้าชมได้เบิ่งแล้วครับ มีการ จัดสวนหย่อมอย่างสวยงามครับ ข้างหน้าก็คือ ถนนพระรามสี่ครับ บริเวณ เอ็ม อาร์ ที สถานีลุมพินีเนาะครับ สุดยอดอีหลีครับ โครงการยักษ์ใหญ่แสนล้านของประเทศไทยเนาะครับเนาะ นี่แหละครับประเทศ เพิ่นพัฒนาแล้วนะครับ เพิ่นบ่เว้าหยังหลายครับ ผลงานเป็นที่ประจักษ์ ให้เฮาได้เห็น ด้วยตาของตัวเองเนาะครับ ข้างหน้านี้ เป็นน้ำตกเด้อครับ น้ำตกสวยงามครับเป็นสันๆเปิดน้ำแล้วครับ อืมเปิดน้ำตกอย่างสวยงามครับพี่น้องเอออยากให้มาเห็นนำกัน มีจอ แอล อี ดี เนาะครับ เปิดไฟ เบิดมือเบิดคืนนี่กันครับ บ่ย้านเปลืองไฟบ่นี่ มองขึ้นไปถึงตึกครับวิวนี่ สูงสวยงามครับ โครงการนี้ก็มี หลายอย่างเลยครับอยู่ในหัน มีอาคารสำนักงานที่พักอาศัย ห้างสรรพสินค้า พื้นที่กิจกรรมออกกำลังกาย นะครับเอาไว้ตอนแล้วเฮาสิมารีวิวอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะตอนนี้เพิ่นกำลังเปิดโซนทางหน้า ข้างในก็เปิดเป็น ส่วนๆ คือกันครับเดี๋ยวสิพาไปชมข้างในครับ สวยงามครับในการจัดสวน ฝีมือสุดยอด อยู่ริมถนนพระรามสี่นะครับเด้อถัดไปอีกน้อยหนึงก็สิเป็นสวนลุมพินีแล้วเนาะครับ นี่ครับจัดสวนฝั่งนี้ มี บรรยากาศ ทุ่งหญ้าเนาะครับเนาะ โซนนี้สิเป็นทุ่งหญ้า ตอนนี้เราลงสถานีใต้ดินครับย่างออก เอ็ม อาร์ ที ใต้ดินล่ะสิเข้าไปเบิง ภายใน สันใต้ดินของ OneBangkok เนาะครับเนาะ นี่ครับเปิดแล้วครับโซนนี้ สำหรับเมืองเมืองหนึ่งกันครับใต้ดินนี่ สุดยอดดีเลยครับ สิเป็นโซน อาหารด้วยครับนี่ เป็นร้านอาหารเนาะครับเนาะ ร้านอาหารร้านกาแฟ มีสตาร์บัคพร้อมนะครับ โอ้โหสุดยอดครับ มีสตาร์บัคด้วย เป็นโซนร้านค้าร้านอาหารครับ ตอนนี้เราสิขึ้นลิฟต์ มา สั่นลอยเนาะครับเนาะ สั่นลอย สั่นลอย Tower สี่ สั่นลอยตึกสี่เนาะครับ ตึกที่พักอาศัยสำนักงานบ่นี่ นี่ครับทางเข้าตึก เอามาเบิง สั่นลอยลานกิจกรรมครับเป็นสวนหย่อมคือกันเด้อครับเด้อ
เราเดินไปเข้า ไม่ได้เหรอ แค่นี้ เอาข้างหน้าโน้นติดถนนใหญ่ใช่ไหม เข้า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 ทางถนนมันจะมี
สอบถามรปภ.ยังบ่ทันเปิดให้เข้าไปหม้อง กลางๆเนาะครับเนาะ เราคงสิได้ถ่ายรูป ความสวยงามอยู่ข้างๆที่เขากันไว้นี่แหละครับ เข้าไปข้างในคนงานกำลังทำงานอยู่นะครับ โอ้ลานกว้างใหญ่สวยงามพี่น้อง ลานกิจกรรม สำหรับผู้พักอาศัยเนาะครับ มีน้ำพุสวยงามพี่น้องเอ้ย สุดยอดโครงการ พื้นที่สีเขียว ลานออกกำลังกาย ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่ติดตาม เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้พี่น้อง ได้เบิ่งเนาะครับเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สบายดี